สวัสดีค่ะ พบกับความสนุกท้าทายความอึดในช่วงคอมมี่แบตเตอรี่มาราธอน
แบตอึดคนอึดปีสอง
เย้ แล้วผู้ที่จะมาท้าทายความอึดกับเรานะคะ ก็คือกรรมการบริหารบริษัทคอมมี่คอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ คุณชัชวาลวิภูเสถียรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกระแตสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชอบความอึดทุกท่าน และทริปนี้นะครับเราจะมาตะลุยความอึดกับกิจกรรม adventure ที่โมนันซ่าเขาใหญ่โดยที่ใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวถ่ายภาพทั้งวันครับ
ค่ะ
ครับครับป๊อปครับกิ๊กครับจีจ้า น้อยครับจ้าครับนัทครับพวกเราทีมโอมาเฮ้ยเฮ้ย
กระแตไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าครั้งนี้แบตเตอรี่หรือว่าคนเนี่ยจะอึดกว่ากัน คนอึดไหมคะ
อึดอยู่แล้ว
โอ้โหเสียงดังฟังชัดแบบนี้สงสัยชาร์จแบตกันมาเต็มที่เลยครับ
แล้วกิจกรรม Adventure ครั้งนี้ชื่อว่า
Nano Mini Racing
ครับเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมสลับกันถ่ายภาพเพื่อนในทีมในท่ายอดฮิต
สู้ตายว้าแย่จังสเลเฮโยไม่เอาไม่เอานะคะ เราจะให้คะแนนสำหรับคนที่ create ท่าเก๋ๆเท่านั้นอ่ะทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมอยู่แล้ว
คอมมี่แบตเตอรี่มาราธอน
แบตอึดคนอึดปีสอง
เย้ พร้อมพร้อมเดิน ตอนนี้นะคะกระแตกับพี่จิมก็จะแข่งกันนะคะ แต่ไม่ได้แข่งความเร็วค่ะ เราแข่งกันที่ท่าค่ะสี่รอบสี่ท่าสี่รอบห้าท่าสี่รอบหกท่า ใครถ่ายได้ท่าที่ ไม่ใช่อย่างนั้นใครถ่ายได้รูปสวยที่สุดนะคะ คนนั้นเป็นฝ่ายชนะค่ะเริ่มเลยลุย เออไม่เอาความเร็วนะ
ไหวอยู่ไหวอยู่แต่แบตอึดกว่าแต่แบตอึดกว่าแบตอึดจริง
ใช้ไม่ได้เหนื่อย โอ้โห เป็นไงบ้างคะกิจกรรมของเราสนุกสุดมันจริงๆเลยค่ะ
แต่ดูท่าทางผู้เข้าแข่งขันจะอ่อนแรงกันแล้วไม่รู้ว่าจะอึดเท่าแบตคอมมี่ไหมเนี่ย
สงสัยว่าจะต้องไปชาร์จแบตหน่อยละมั้ง
พวกเรายังอึดอยู่ไหมเนี่ย
อึดอยู่แล้ว โอเคถ้าอึดแล้วตอนนี้เรามาดูรูปกันดีกว่า
ชื่อภาพว่า ผาดโหนนะครับผมภาพนี้คือว่าคุณกระแตขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ใช่ไหมครับแล้ว ขับธรรมดาไม่ได้
ด้วยความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
จากความสามารถของคุณกระแตแล้วก็เลย ภาพนี้ก็เลยแบบว่าชื่อว่าผาดโหนมันเป็นการขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ว่าไม่ธรรมดา
ครับผม รูปนี้นะครับให้ชื่อรูปว่าลันลาแสดงถึงอารมณ์ของผู้ที่เข้ามาเล่นในวันพักผ่อนเพื่อผ่อนคลายจากสังคมเมืองที่มีแต่ตึกมีแต่ความเครียดเน้นอารมณ์เป็นหลักครับ
โอ้โหรูปเนี่ย มันสวยทั้งสองรูปเลยมันเลือกยากมากเลยนะคะ
มันเลือกยากมากเลย นั่นน่ะสิ
งั้นกระตาขอให้พี่จิมเป็นคนเลือกก่อนดีกว่าพี่จิมเลือกทีมไหนคะ
ครับ และรูปภาพที่โดนใจพี่จิมมากๆเลยนะครับนั่นก็ได้แก่ภาพที่มีชื่อว่า ลันลา
รูปที่โดนใจกระแตมากที่สุดก็คือ แทบทอนค่ะ และทีมที่ชนะในกิจกรรมครั้งนี้ก็คือทีมโคม่าเฮ้ย ดีใจด้วย แล้วมาพบกับกิจกรรมท้าทายความอึดกันในครั้งหน้านะคะกับคอมมี่แบตเตอรี่มาราธอน
แบตอึดคนอึดปีสอง